รัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำและความยากจนของประชาชนทุกมิติ โดยการสร้างโอกาสสร้างความเสมอภาคในสังคม ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาระบบบริการสุขภาพ การพัฒนาระบบการศึกษา การสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพ การเพิ่มรายได้รวมไปถึงการส่งเสริมให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการภาครัฐอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม เพื่อให้การแก้ไขปัญหาแบบพุ่งเป้าได้ครอบคลุมและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน อำเภอธวัชบุรี โดยการนำของนายวิเชียรสุดาทิพย์นายอำเภอธวัชบุรี ได้ดำเนินการสร้างการรับรู้ให้สจพอ.ธวัชบุรี ทีมปฏิบัติการและจัดตั้งทีมพี่เลี้ยงจำนวน 14 ทีม เป็นการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วนในการช่วยกันแก้ไขปัญหาความยากจนในทุกมิติ โดยการใช้ข้อมูลจากระบบ TPMAP เป็นเครื่องมือในการชี้เป้า ปี 2565 อำเภอธวัชบุรีมีครัวเรือนยากจนในฐานข้อมูล TPMAP จำนวน 105 ครัวเรือน แบ่งเป็น มิติด้านสุขภาพ 8 ครัวเรือน มิติด้านความเป็นอยู่ 22 ครัวเรือน มิติด้านรายได้ 94 ครัวเรือน ในการนี้นายวิเชียรสุดาทิพย์ได้มอบหมายภารกิจให้ทีมปฏิบัติการและทีมพี่เลี้ยง ลงพื้นที่แบบเคาะประตูบ้าน เพื่อตรวจสอบจำแนกสถานะพร้อมจัดทำแผนครัวเรือน โดยวิเคราะห์หลัก4 ท คือ ทัศนคติ ทักษะ ทรัพยากร และทางออก เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาและแนวทางช่วยเหลือ ผลการขับเคลื่อนงานของอำเภอธวัชบุรีมีดังนี้ มิติด้านสุขภาพ 1. นางถนอมสัตนาโค หมู่ 9 ตำบลมะอึ ได้รับมอบรถเข็นจากโครงการร้อยเอ็ดปันสุขบำบัดทุกข์ให้คนพิการด้วยวีลแชร์ 2. นายสำเริง เริงจันทึก หมู่ 8 ตำบลหนองพอก อยู่ระหว่างการประสานขอรถเข็นจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด มิติด้านความเป็นอยู่ นายสมจิต นิตุธร หมู่ 9 ตำบลหนองไผ่ ได้รับงบประมาณจากกรมการปกครองตามโครงการสนับสนุนการบูรณาการและขับเคลื่อนนโยบายในระดับอำเภอ ประจำปี 2565 งบประมาณ 125,000 บาท และภาคส่วนต่างๆ รวมถึงภาคประชาชนร่วมบริจาค โดยมีแรงงานเป็นจิตอาสาในพื้นที่ 2. นายประยูร ค่อมคิลิน หมู่ 7 ตำบลหนองพอก ได้รับงบประมาณปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยคนพิการจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด งบประมาณ 19,000 บาท นอกจากนี้ยังได้รับงบซ่อมแซมบ้านจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นจำนวนเงิน 40,000 บาท ดังนี้ 1. นายบุญทรงรัตนพันธ์ หมู่ 2 ตำบลมะอึ 2. นางบังออนเวียงสมุทร หมู่ 4 ตำบลมะอึ 3. นายประยูร ค่อมคิลิน หมู่ 7 ตำบลหนองพอก และอยู่ระหว่างการรออนุมัติคือ นางทองศรีจตุเทน หมู่ 8 ตำบลหนองพอก มิติด้านรายได้เหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด นำโดยนางดนิตาสมจิต และส่วนราชการระดับจังหวัด เช่น สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด แรงงานจังหวัด กอรมน และหน่วยงานในพื้นที่ ลงพื้นที่ในตำบลมะอึ อำเภอธวัชบุรี เพื่อเยี่ยมเยือนดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนผู้ตกเกณฑ์ พร้อมทั้งมอบถุงยังชีพและเงินช่วยเหลือ ดังนี้ 1. นายบุญทรงรัตนพันธ์ หมู่ 2 ตำบลมะอึ 2. นางสมจิตบรรจุงปรุ หมู่ 5 ตำบลมะอึ 3. นางถนอมสัตนาโค หมู่ 9 ตำบลมะอึ นอกจากนี้ยังมีการฝึกอาชีพให้แก่ครัวเรือนที่สามารถพัฒนาได้ ได้แก่ นางบังออน เวียงสมุทร หมู่ 4 ตำบลมะอึ ได้รับการฝึกอาชีพการทำปลาแดดเดียวในโครงการสร้างและพัฒนาสัมมาชีพในระดับหมู่บ้านของกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ นอกจากนี้ทีมพี่เลี้ยงในแต่ละทีมได้ลงพื้นที่ดูแลครัวเรือนเป้าหมายและมอบข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ ให้แก่ครัวเรือนจำนวน 40 ครัวเรือนเพื่อเป็นการดูแลในเบื้องต้น งานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ถึงแม้จะดูว่าเป็นงานที่ยาก แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่เราต้องก้าวข้ามก็คือ การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้เดือดร้อน ให้พ้นจากความเดือดร้อนในทุกมิติ มีความสำคัญยิ่งกว่า ดังคำพูดที่ว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง พวกเราในนามของสจพอ.ธวัชบุรี ทีมปฏิบัติการ และทีมพี่เลี้ยง จะทุ่มเทแรงกายแรงใจสุดความสามารถ เพื่อให้เป้าหมายเหล่านี้ได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างเต็มที่